ความจำนะครับ หน่วยความจำ ในไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ จะมีหน่วยความจำ ประเภทต่างๆนะครับ Memory ครับ หน่วยความจำก็คือ Memory นะครับ Memory ก็คืออะไรครับ คือ ROM ครับ ROM แล้วก็ RAM ครับ RAM นะครับ แล้วก็ อี อี พรอม ครับ ประเภทของมันนะครับ คือ ROM RAM และ อี อี พรอม ROM ก็ย่อมาจากอะไรครับ Read Only Memory ครับ คือหน่วยความจำแบบถาวรนะครับ แม้ไม่มีไฟเลี้ยงความจำก็ยังอยู่ครับ แต่ไม่สามารถเขียนข้อมูลนะครับ เข้าไปใน ROM ได้ในขณะที่ไมโครคอนโทรลเลอร์กำลังทำงานอยู่ครับ อันนี้ถ้าจะเขียนข้อมูลเข้าไปต้องใช้เครื่อง burn โปรแกรมนะครับ เครื่อง burn โปรแกรมนะครับ จึงจะสามารถเขียนข้อมูลเข้าไปได้ครับ ROM จะเป็นที่เก็บคำสั่งนะครับ ในส่วนของ ROM จะเป็นที่เก็บคำสั่งต่างๆที่เราเขียนนะครับ โดย compiler นะครับ โดย compiler นะครับ หรือ assembler นะครับ ถ้าเขียนภาษา C ก็ compiler เขาเรียกว่า compiler แต่ถ้าเกิดเขียนเป็น assembly เขาก็จะเรียกว่า assembler อันนี้ก็เป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรภาษาที่เราเขียนนะครับ ให้มาเป็นไฟล์ hex นะครับ มันจะทำการแปลงภาษา C หรือ assembly ที่เราเขียนนะครับ ให้เป็นไฟล์ hex นะครับ หลังจากเป็นไฟล์ hex นะครับ เลขฐาน สิบหก นะครับ จากนั้นเครื่อง burn โปรแกรมนะครับ ก็จะทำการแปลงไฟล์ hex อีกทีนะครับ ให้เป็นภาษาเครื่องนะครับ หรือเป็นเลขฐานสองนะครับ เลขฐานสองก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับ ก็คือง่ายๆครับ ไฟกับ ground นั่นเองนะครับ ไฟกับ ground นะครับ เขาจะอัดไฟแล้วก็อัด ground นะครับ เข้าไปในแฟลช อัดไฟกับ ground นะครับ เข้าไปในใน ROM นะครับ หรือเรียกว่า memory flash นะครับ เขาจะอัดเข้าไปนะครับ เขาจะทำการอัดเข้าไป ก็คือ อัดไปในรูปภาษาเครื่องนะครับ หรือเลขฐานสอง ก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับ มีสองค่าเท่านั้นนะครับ ก็คือไฟกับกาวนะครับทำการอัดนะครับ หรือแฟลชนะครับ เข้าไปใน ROM นะครับ แล้วเมื่อเราต่อไฟต่อวงจรให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วนะครับ ไอหนึ่งศูนย์ที่อยู่ใน ROM นะครับ ก็คือไฟกับกาวที่อยู่ใน ROM นะครับ มันก็จะมาสั่ง งานนะครับ ตามที่เราได้เขียนสั่งเข้าไปนั่นเองครับ ต่อไปก็ RAM ครับ ประเภท RAM ครับ RAM ก็ย่อมาจาก Random Access Memory ครับ คือที่พักข้อมูลแบบชั่วคราว นะครับ สามารถเขียนอ่านได้ตลอดเวลานะครับ สามารถเขียนอ่านได้ในขณะที่ไมโครคอนโทรลเลอร์กำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าไม่มีไฟเลี้ยงปั๊บข้อมูลก็จะหายไปหมดนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า RAM ครับ ต่อไปก็ประเภท อี อี พรอม ครับ อี อี พรอม นี่ก็จะมี อี อี พรอม นี่ก็ ก็คือ ย่อมาจาก Electrical Electrically uh, Erasable Programmable Read Only Memory นะครับ อ่า ก็คือยังไงครับ อี พรอม จะสามารถเก็บข้อมูลแบบถาวรนะครับ เหมือน ROM เลยครับ ทำงานเหมือน ROM นะครับ แม้ไม่มีไฟเลี้ยงข้อมูลก็ไม่หายนะครับ ก็ยังอยู่ตลอด แต่ ความสามารถของมันคือสามารถเขียนข้อมูลครับ เสียสามารถเขียนข้อมูลนะครับ เข้าไปใน อี อี พรอม ได้นะครับ ได้ในขณะที่ไมโครคอนโทรลเลอร์กำลังทำงานทำงานอยู่เลยนะครับกำลังทำงานอยู่ก็เขียนข้อมูลได้ด้วยครับ แต่ ROM นะครับ ส่วน ROM นี่ไม่สามารถเขียนข้อมูลได้ในขณะที่ ไมโครคอนโทรลเลอร์กำลังทำงานอยู่ มันจะต่างกันนะครับ ROM ไม่สามารถเขียนข้อมูลได้นะครับ ในขณะไมโครคอนโทรลเลอร์กำลังทำงานอยู่ ส่วน อี อี พรอม จะสามารถเขียนข้อมูลเข้าไปได้ในขณะที่ไมโครคอนโทรลเลอร์กำลังทำงานอยู่ครับ มีไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อสำหรับการตั้งค่านะครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าต่างๆ เช่น เช่นเครื่องซักผ้านะครับ หยอด ยี่สิบ บาทให้ทำงานนะครับ หยอดเหรียญสิบสองครั้ง ให้เป็น ยี่สิบ บาททำงานนะครับ อาจจะตั้งเป็น สาม ให้หยอด สามสิบ บาททำงานนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ อี อี พรอม ครับ สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าได้นะครับ ต่อไปก็ ROM นะครับ ROM RAM และ อี อี พรอม นะครับ จะมีหน่วยความจำนะครับ มีหน่วยความจำเหมือนกันครับ หน่วยความจำของเขาจะเรียกว่า address ครับ หน่วยความจำนี้จะเรียกว่า address นะครับ ภายในหนึ่ง address ภายในหนึ่ง address จะมีทั้งหมด แปด บิตนะครับ แปด บิตหรือหนึ่งไบต์นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ หนึ่ง address เท่ากับ แปด บิตนะครับ เท่ากับ แปด ไบต์ครับ เอ่อ register นะครับ แปลว่าลงทะเบียนครับ อ่า register เนี่ยคือ address พิเศษนั่นเองนะครับ address พิเศษนะครับ จะทำหน้าที่พิเศษนะครับ บางอย่าง มีไว้ให้เราทำการเซตค่านะครับ มีไว้ให้เราทำการเซตค่าเพื่อให้ไมโครคอนโทรลเลอร์สามารถทำงานได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อ่า address พิเศษนี่นะครับ ทาง compiler หรือ assembler นะครับ ก็จะทำการตั้งชื่อนะครับ ให้สอดคล้องกับหน้าที่นะครับ การตั้งชื่อแทนตำแหน่ง address พิเศษเหล่านี้นะครับ ตั้งเพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะจดจำนะครับ และเอาไปใช้งานได้โดยง่ายนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขเราคงจำไม่ได้นะครับ ว่ามันทำงานอะไรนะครับ มันต้องเขียนว่าให้สอดคล้องนะครับ ว่าทำอะไร เราก็จะจำได้เอาไปใช้ได้สะดวกครับเพราะเหตุนี้นะครับ มันมีการตั้งชื่อนะครับ เพราะเหตุนี้เพราะเหตุว่าต้องตั้งชื่อนะครับเขาเลยเรียกว่า register นะครับอ่า register นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าลงทะเบียนอ่าหนึ่ง register นะครับ จะมีเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับหนึ่ง address นั่นเองครับหนึ่ง address มีเท่าไหร่ครับ ก็มีแปดบิตนะครับ แล้วแปดบิตเขาเรียกว่าอะไรครับ ก็เรียกหนึ่งไบต์ครับอ่าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ